ำลังดอกกำลังติดหน่วยน้อยๆเนี่ยแม่นี่กำลังติดหน่วยตะเปะตะแปะนะแม่ กำลังติดนี่แหละจ้ะเขียวเสวย อันนี้ก็เขียวเสวยจ้ะ นี่ ดอกเต็มเลย ดอกดกคักแต่ว่าหน่วยมันสิดกบ่ฮู้เด้อบาดนี้ <laughs> เว้าเลี้ยงดอกมันหลายโพดแต่ว่าต้นพุ่นมันนั่น มันเป็นสามฤดูไว้แม่พันธุ์ ดอกหลายเด้เนี่ย อันนี้ก็กินไม่หมดแล้วจ้ะ อากาศเย็น หาหมอบ่อยเนอะ <laughs> หาหมอหนานี่ไปหาหมอบ่อยจ้ะแม่พันธุ์นี่ไง อันนี้เป็นเขียวเสวยโอ้บ่แม่นอันนี้สามฤดู เนี่ย ต้นนี้เป็นสามฤดูจ้ะ เพราะว่าลูกสาวมากินยำมะม่วง ก็เลยปลูกไอ้นี่ต้นหนึ่งสามฤดู ผักกระหลายได้แม่พันธุ์ผักไส้นี่เป็นหน่วย มันเป็นหน่วยน้อยๆหลายเด้สุกแล้วก็มี ผักไส้หน่อยเฮาเนี่ยนะ นี่ดิแนวกินไหม <laughs> แม่พันธุ์เอาบักฮุงไปตำ แม่พันธุ์พาแม่พันธุ์ชมสวนกันเด้อมื้อนี้ ปลูกไว้เต็มพุ่นต้นพุ่นละมุดเพิ่งก็อัน ติดถึงต้นน้อยๆละมุด ผักคะผักชะอม นี่อีกต้นหนึ่งบักม่วงเขียวเสวยปลูกไว้อีกแล้วนี่ เขียวเสวยได้นี่แม่พันธุ์ ปลูกแตหนาฝนพูนมันติดแล้วบักฮุงต้อยต่ำจะสิเบิดละ แต่ว่ามีอีกอยู่พูนทางพูนสามต้นดกดกกรอบดีพร้อม เอาพาแม่พันธุ์ท่องสวนก่อนที่จะลงไลฟ์เนาะ พาแม่พันธุ์มาเบิงบักนาวเด้อบาทนี้เด้อ บักนาวดกเด้อแม่พันธุ์ บักนาวบักกูด มีเบิดจ้า บักนาวบักกูดผักคะ อ๋อกำลังสวยเลยค่ะมะม่วง เขียวเสวยปลูกง่าย บ้านแม่พันธุ์ที่เมืองไทยปลูกไว้คนกินทั้งบ้าน แมนจ้ะแมนแมน นี่เด้ เนี่ยบักนาวหนู มันเป็นลายรุ่นเด้ เป็นลายรุ่นเป็นดอกอยู่กับมีแม่พันธุ์ เนี่ยดูสิกำลังติดดอกก็มีเยอะเลยเป็นลูกโตแล้วก็มี เป็นลูกใหญ่แล้วก็มีแม่พันธุ์แม่ พุน่ะดอกขาวเต็มเลย มันดกย้อนอย่างบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้ หนูตัดอันกิ่งที่บ่มีประโยชน์ทิ่มอันนี้บ่ทันได้ตัดบ่ทันมีเวลาเล็งงานออกก่อนยังค่อยสิตัด เบิ่งดอกบักนาวดูสะอ่อนเนาะดกดก สะอ่อนตัว เดี๋ยวหนูก็ลงไล่แล้วล่ะ มันนั่นสิได้ชั่วโมงแล้วพุ้นน่ะ เบิ่งหน่วยบักนาวพุ้นน่ะ บ่อึดกินเด้แม่พันธุ์ บักเขียเคียก็มีเด้ บักฮุง บักเขียเคีย บักนาว มีครบสูตรเลยแนวตำบักฮุง พู้นบักเขียเคียหน่อย พุ่มพุ้น เต็ม บ่ได้ปลูกเด้ มันเกิดเอง โอ้ย มีแต่ของกินเลยค่ะ เป็นตาสอน <laughs> มีแต่ของกินด้วยนะ อันบักสีดา โอ้ บ่แม่น บักเขียเคียน้อยเนี่ย ใส่ตำบักหุ่งเมื่อวานนี้แซ่บแซ่บ มีแต่ของกิน โอ่งนี่ย้ายมาแต่บ้านคุ้มวัดเด้แม่ โอ่งเนี่ยเสียดายมันเนาะ สมัยตะกี้เฮาอัน เอาอันนี้โต่งน้ำเนาะ โอ่งใหญ่เนี่ย หนูแยกออกมาจากบ้านแม่อยู่คุ้มวัดมาอยู่นี่ มาอยู่ที่เจ้าของทางพี้เนาะ อากาศดีเด้แม่ พุ้นนะ ทุ่งนาแม่ มัก มัก <laughs> มักอากาศ <laughs> อยู่หลังสุดท้ายหมู่ พุ้น เขาเจ้าอยู่ทางในเบิด หนูอยู่ข้างนอก สุดท้ายหมู่เลยสวน แต่มันก็ดีอยู่ เพราะว่าเขาพัฒนาขึ้น มันมีคอนกรีตอ้อมบ้าน อ้อมบ้านสุดแล้วนี่ รถเขาเจ้าแล่น ได้เวลาแล้ว ได้เวลาแล้วเด้ อันแม่พันธุ์ บักยมกะดกเด้แม่พันธุ์ บักยมสองต้นนี่เก็บดองแล้ว ต้นนี้เก็บดองแล้ว เก็บดองแล้วก็สิส่งไปให้หมู่กินอยู่สมุย หมู่ก็มีแฟนฝรั่งคือกัน เขาอยู่สมุย <laughs> เขาซื้อบ้านอยู่หั่น เขาก็ส่งนั่นส่งนี่มาให้กินเด้ ส่งสตอ ส่งนั่นมาให้กิน บัดนี้ก็สิส่งอันบักยมดอง แล้วก็เขาอยากกินบักหอยจุ๊บ ก็จิเอาอันใส่ขี้ตม ใส่ขี้ตมส่งไปเหมือนบักหอยเขาไงแม่พันธุ์ เหมือนบักหอยเขาไงเนาะ แล้วก็